อ้าวคุณยายเดี๋ยวจะหาว่าท่านนายกผมไม่พูดภาษาอังกฤษ นะ ถ้าท่านจะพูดซะเลยว่าการมีส่วนร่วมของชุมชนไม่ได้ มันต้องมีศักยภาพบ้างแต่ท่านพูดดีนะพูดได้เลยนะฮะ
อ๋อ
ก็บอกจัดคือเขาบอกฮะ อันนั้นนะคือการมีส่วนร่วมของชุมชนด้วยการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้จำนวน882ศูนย์ ของชุมชนเองนะ ที่นักส่งเสริมการเกษตรเข้าไปจัดการกระบวนการเรียนรู้มีเกษตรกร ต้นแบบ มีสินค้าจริง เขาบอกว่าแล้วก็มีแปลงสาธิต และ F อะไรเนี่ยฮะ F specific field
Service
civic อะไร
รับแปลเลยดีกว่า <laughs> ไอ้ภาษาฝรั่งอย่าแปลอะไรอย่าพูด
นะ ไม่ได้ก็ท่านพูดนะฮะเราก็ต้องพยายามพูดเหมือนท่านเดี๋ยวจะบอกไม่ใช่ประชาชนของท่านเนี่ย มีจุดเน้นเฉพาะ
คือจุดเด่น
นะฮะ
จุดเด่นของแต่ละจังหวัด
ไม่ไร้ทิศทาง สร้างโอท็อป ให้เข้มแข็ง เอา
เราพักก่อนนะ
ผมจะบอกให้รู้ว่าใครอย่าไปว่าท่านนะครับ ท่านเข้าใจที่ท่านพูดต้องเป็นหัวข้อของการวิชาการเลยนะครับ
สรุปผลงาน
หัวข้อวิชาการการฝึกอบรมอย่างนี้เลยนะครับท่านเอามาใช้ถูกต้องด้วยครับ พักไว้
พักสักครู่นะครับ
ซิเฟอร์เช่หน่อย มาช่วงที่2ใช่ไหมฮะ
ครับ
ช่วงที่ 2
ช่วงที่ สอง
ฮะ
ใช่เนาะ
ใช่ครับ
ก่อนช่วงที่สาม
ตาม ต่อจากช่วงที่1
หลังช่วงที่หนึ่ง ฮะ
ต่อช่วงที่1 รายการอะไร
เมื่อวานผู้สื่อข่าวก็ถามความคืบหน้าเกี่ยวกับ คาร์บอมที่เซ็นทรัลสมุย
ครับ
ครับ
ถามนายก ท่านนายกก็บอกว่า <coughs> สิ่งที่เราควรสังเกตนะท่านว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยมันสลับซับซ้อนทีเดียวกัน มีการวางแผนล่วงหน้า ซึ่งแตกต่างจาก คดีอื่นๆที่เกิดขึ้นในภาคใต้ นี่ข้อสังเกตจาก นายทหารใหญ่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา และผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีก ถามว่า ไอ้กรณีสสในพื้นที่ออกมาปฏิเสธที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์คาร์บอมที่สมุยนะ ท่านนายกก็บอกว่า ยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครสักคนเดียว ออกมาปฏิเสธทำไม ร้อนตัวกันหรือเปล่า <laughs> อย่าไปสร้างความตื่นตระหนกสิ ตัวเองก็อย่าตื่นตระหนกสิ ถ้าไม่ได้ทำไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลย
ฮะ
แต่ยังพูดนะ
ครับ
คือท่านนายกครับ
เพราะว่า
ท่านนายกครับ
<laughs> ครับ
คือเขาไม่บอกว่าเขาทำเรานะครับ แต่เขากลัวจะสืบไปรู้ว่าทำ นั่นเป็นยังไงฮะ
ก็โจมตีว่าไอ้ด่านไม่มีประสิทธิภาพ
ไอ้ที่ออกมากันเนี่ยนะฮะ เขากลัวว่าจะสืบไปโดนว่าเขาทำ
<laughs> ก็เลยออกใช่ไหม ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า ตกลงนี่ตำรวจจะตามได้หมดไหมนี่ นายกบอกว่าแน่นอน จับได้หมดทุกคนแน่นอน นอกจากถามนายกแล้วไม่พอครับไปเจอท่านประวิตรถามว่าท่านรอง
ฮะ
ไอ้ที่สมุยเป็นไง ท่านประวิตรก็ตอบสั้นๆนะครับ
ไม่มีมะพร้าวแล้ว
รู้ตัวหมดทุกคนแล้วครับ
อืม
เหรอฮะ
ฮะ
ท่านประวิตรว่านะ
ครับ
หมดจริงๆนะฮะ
ท่านว่ารู้ตัวหมดแล้ว
ฮะ
แต่ก็ถามท่านใครล่ะท่านสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนี่ ท่านสมยศก็บอกว่า จริงๆก็รู้ตัวกันหมดแล้วล่ะ แต่การกระทำทุกอย่างถ้าไม่มีพยานหลักฐานที่มันชัดเจนน่ะ มันจะเสียของ งานนี้ใจเย็นๆทุกอย่างยืนยันได้ว่า ถ้าเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็ยื่นให้ศาลออกหมายจับ แต่ถ้าศาลออกหมายจับเมื่อไหร่แล้วก็ผมก็จะค่อยแถลงอีกที แต่ตอนนี้รู้อยากจะบอกแต่ไม่บอก เป็นมวยแล้วท่าน เป็นมวยแต่ยืนยันบอกว่าพยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยตำรวจทหารกรมนช่วยกันดีมาก
แล้วบอก
ท่านว่านะ ตำรวจทุกจังหวัดก็ประสานงานกันอย่างดีเจ๊กซอกันอย่างดี
เขารู้แล้วแต่เขาไม่อันนั้นไม่บอก
<laughs> นี่ไง
ไม่บอกก็อย่าบอก
นี่ท่านบอกว่าไอ้ตอนนี้เรามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะขออนุมัติหมายศาล เพื่อออกหมายจับได้แต่ไม่รีบร้อนหรอก มันจะทำให้เสียรูปคดีได้แต่ในเมื่อเรามีหลักฐานเพียงพอไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนขนาดนั้น
อืม อืม
เรารอจนกระทั่งมั่นใจได้ว่าได้ตัวแล้วค่อยดำเนินการภายหลังก็ได้
ไอ้อย่างเงี้ยดี
นี่เป็นครั้งแรกที่ผบ.ตร.ท่านสุขุมนะ
ครับ วันนี้
ท่านบอกว่าเรื่องดังกล่าวนี่ อาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังใช้สอยหรือจ้างวานก็ได้ แต่ขอไม่ระบุเจาะจงว่ากลุ่มไหนนะ ท่านว่าอย่างนั้น
รู้แต่ไม่บอก
รู้
ไม่บอกก็อย่าบอก
<laughs> เราก็ไม่งอ
ไม่ง้อ
ฮะ
รู้เองก็ได้
<laughs>
<laughs> ให้ผมบอกก่อนไหมล่ะ
ฮะ
แกบอกอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวจะรู้พอดี
อย่าแหวกหญ้าให้งูตื่น
ฮะ ก็อย่างพวกเราไม่ได้เป็นคนทำอ่ะเราก็เฉยๆเราก็เฉยๆไปตามสถานการณ์ไอ้คนที่กลัว
เนี่ย ไม่ต้องบอกกลัวเลย
ไอ้คนที่กลัวจะสาวไปถึงก็อย่างที่อาจารย์บอกนะฮะ <laughs> ก็พยายาม
ครับ
ใช
ไอ้ที่กลัวที่
ออกมา
่
สุดก็คือว่ามันต้องดูแลต้องได้จัดฐานที่ชัดเจนก่อนแล้วเนี่ย
ครับ
ผมกลัวจะไม่ได้หลักฐานที่ชัดเจนเนี่ย
ฮะ
กลัวจะไม่ได้ก็เรื่องเรื่อยๆไปก่อนเนี่ยผมกลัวตัวนี้มากที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนั้น
อืม
มันต้องเอาหลักฐานที่ครบต้องไอ้ครับถ้วนแล้วก็ถูกต้องมันจะได้เป็นประกอบกันจะได้จัดการได้แต่มันยังไม่ครบ
ไม่ตอนนี้ผมเชื่อมือตำรวจนะ
ที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนั้น
ฮะ
หลักฐานรู้ทั้งรู้ก็ทำทีไปไหว้ไปอะไรนะ ที่อุดรนะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความจริงรู้หมด สุดท้ายก็ย้ายตำรวจที่นั่งตามมาล็อกโต๊ะประชุมด้วยกันน่ะไปอยู่กรุงเทพกัน
ฮะ
<laughs> พอมากรุงเทพยังไม่ถึงโคราชเลยถนนจับได้แล้ว
นี่ที่เมื่อวานที่ท่านพูดใช่ไหมท่านประยุทธ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
กรณีท่านให้สัมภาษณ์
ครับ
ใช่ไหมฮะเรื่องของสุราษฎร์ มีบางผมชอบต้องดูคำพูดของท่านฮะท่านมีแฝงอะไรในคำพูดเยอะๆเหมือนกับ
เออ
พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ยนะฮะ น่ารักทีเดียวนะฮะ ไม่ใช่ถ้าว่าท่านเป็นนายกแล้วน่ารักนะฮะ สมบูรณ์น่ารักมาตั้งแต่เป็นรองผบ.ทบ.แล้ว
โอ้ไปชวนปฏิวัติหลายครั้งแล้ว
เคยผิดหวังนะ
ทำ ทุกคนนะ <laughs> น้ำหยดลงหินที่มันสักก่อนสักวัน
เราน่ะมองดูโอ้ยผิดหวังเลย
สุดท้ายหลงกลทนไม่ไหว
ดูปากท่าน
ทหารก็ตายเยอะ
ท่านนักพูดปากพูด ตอนนี้ในพื้นที่ที่อื่นเนี่ยยังไม่ได้ข่าวนะท่านบอกนะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป เราทำเต็มที่แล้ว ทั้งฝ่ายความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะฮะราชอาณาจักรอรมนตำรวจทหารจับตาดู ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
อะไรนี่แหละคำว่าจับตาดูทุกคนที่เกี่ยวข้องนี่ ใช้กำลังทหารไปเท่าไหร่ ตำรวจไปเท่าไหร่
คุณรู้ไหม ไอการที่ว่าจับตาดูทุกคนเนี่ยแสดงว่ารู้ตัวหมดแล้วเพราะเอามือไปจับตาได้แล้ว ใช่ไหม
คือถ้าไม่มั่นใจไม่พูดคำนี้หรอก
โอ้อยู่ดีๆเอามือไปจับตาเขาถ้าไม่รู้จักกันจริงจับได้ไง
ก็จะเตะเอาสิ
ใช่ไหมนะจับตาหมดแล้วนะทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งบอกแล้วจับตาที่เกี่ยวข้องหมดแล้วแล้วตรงนี้อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเหตุเกิดจากอะไร ใช่ไหม
จุกกินนะ
เหตุเกิดจากอะไรอย่าไปมโนเอาเองอย่าไปละเมอมโนมโนละเมอเองใช่ไหม ว่าเหตุจากอะไรใครเป็นคนทำอย่าไปคิดเอาเอง ทุกอย่างอยู่ที่หลักฐาน กำลังคืบหน้าขอเวลานิดหนึ่ง นิดหนึ่ง สิ่งที่เราควรสังเกตคือการกระทำครั้งนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนเห็นไหมที่คนว่านะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าผู้สื่อข่าวก็ถามว่า ท่านครับสสในพื้นที่เนี่ยออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวเนี่ยกับเหตุการณ์อันนี้ ท่านว่าไงครับ ยังไม่เอ่ยชื่อใครสักคนเลย ปฏิเสธทำไมอ่ะ เอายะลาก็
ออกมาในซูการโน ออกมาเอ้ยด่านมันไม่มีประสิทธิภาพ
กระเทือนมายังปากน้ำก็
ปากน้าว่าไอเอ็มเสื้อแดงมันปากพ้อย
มันไปวุ่นหมดเลยผมถามทีเถอะ
ไอเอ็มเสื้อแดงก็บอกว่าผมเล่น ไอ้เฟซบุ๊กไม่เป็นเลยครับเอ้าแล้วใครเป็นคนทำให้
แล้วคนที่อยู่ทางภาคใต้เขาเยอะแยะไม่เห็นมีประชาชนกันไหนลุกมาพูดแล้วมาไม่เกี่ยวกับกูไม่ก็ว่าเขาก็ว่ากันไป คนที่พูดออกมาเนี่ยท่านก็เลย เหรอเนี่ยท่านบอกนะท่านประยุทธ์บอกยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยอย่าไปสร้างความตื่นตระหนกสินะเขาบอกว่า ตัวเองก็อย่าตื่นตระหนกไปด้วยถ้าไม่ได้ทำอ่ะไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรนี่
เออเออพูดแบบ
ฮะ
เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องการเมืองก็ได้ เรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเมืองแล้วเอาคนจากพื้นที่จังหวัดชายแดนมาก่อเหตุก็ได้ไอ้ประโยคหลังนี่แหละ
อันสุดท้ายนี่แหละ สมยศก็พูดเหมือนกัน
ประโยคหลังนี่แหละ
ไอ้มือที่ประกอบระเบิดมืออาชีพนะ
แล้ววันนี้ผมเชื่อเลยว่าประโยคหลังชัด
แล้วก็ไป ลักษณะการทำนี่เหมือนกับทำระเบิดที่อื่น <laughs> แต่
งง
ประเภท5 ล้านเนี่ยใครนะ
เขาไล่ดูแล้ว
ใครข่าวมา ค่าจ้าง5 ล้านเนี่ย
ค่าจ้าง5 ล้าน
ผ่านใครมาน่ะ
นั่นนะฮะ
ใหญ่ทีเดียวแหละ
บอกว่าป่านนี้เขารู้แล้ว เกิด ระเบิดวิธีการทำน่ะทั้งตำรวจกรมนเขาชำนาญเขารู้เลยที่ผมเคยเล่าให้ฟัง
ก็อาชีพเขาอะนะ
แม้กระทั่งมือปืนไปยิงเนี่ยเขาจะรู้เลยซุ้มไหน เสร็จแล้วใครยิงไอ้คนนี้ชอบใช้ปืนอะไร
อ๋อ
แล้วจะยิงที่ตรงไหนเนี่ยเขารู้หมดเลยว่าใครอ่ะ
อ๋อ ก็เหมือนฟุตบอลเนี่ยนะ
เขาสืบจนรู้หมดแล้วฮะพฤติกรรมของคน
ชอบเตะลูกโทษด้านไหน
ที่เขาจับได้เพราะว่าเขาเอาพฤติกรรมของคนที่คุณทิ้งร่องรอยเอาไว้นั่นแหละตัวนั้นเป็นตัวสืบใช่ไหมฮะเขาบอกอย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะ นักการเมืองก็มีตั้งกี่คนล่ะ
เออมันก็เยอะนะเป็นพันเนี่ย
ฮะ
มีเป็นร้อยเป็นพัน
ใช่
ใช่ไหม อ้าว เขาบอกเป็นนักการเมืองภาคใต้ เหรอ ก็เลยต้องเดือดร้อนเหรอ
<laughs> พูดแบบนี้เนี่ย พูดอย่างนี้นะก็พยายามกันนะ
เอาจริงๆนะ เอาท่านบอกจริงนะนักการเมืองอ่ะทางภาคใต้อ่ะอย่าเพิ่งไปตัดสินนักการเมืองมีตั้งเยอะมันมีกี่คนนะ
เยอะนะ
เราก็คิดเลย
เออ
มีกี่คนกี่คน
ชวนหลีกภัยถาวรเสนเนียม
แต่ไอคนที่น่าสงสัยอ่ะเดี๋ยวคนจะคิดเองอ่ะ
เออ
ไอ้กลุ่มไหน เห็นไหมฮะ
เออใช่
มีเป็นร้อยเป็นพันใช่ไหม ถามใช่ไหม ใช่ไหม
เออก็จริงอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นนักการเมืองภาคใต้เหรอ ก็เลยเดือดร้อนเหรอ
เออเออนักการเมืองมันรวมถึงอบตด้วยนะ
โอ้ยมันมีตั้งหลายคนอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกอย่าไปตื่นตระหนกยังไม่บอกแล้วว่ากับคุณเนี่ย ยังเลย เห็นไหมเนี่ย คือมันอะไรฮะคือคนพูดจากใจที่เราได้ยินนายกทั้งหลายพูดมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนที่พูดจากใจนะเป็นอย่างนี้ฮะฟังแล้วไม่เบื่อที่ผ่านมาเจอแต่นายกพูดเป็นทางการอย่างอื่นพูดไม่เป็นเพราะใจไม่มีไง
ท่องมาไง
ไม่มี
ท่องมา
กลัวพลาด และอย่างเราจะว่าใครไม่ดีไม่ได้ไอ้กูก็ไม่ดีนี่หว่า คนไม่ดีอ่ะพูดอะไรที่ว่าดีเนี่ยลำบากนะ
ฮะ
ลำบากนะ แม้ท่านจะชมคนอื่นก็ยังลำบากเลย
ประเภทเขียน
พอชมว่าคนนี้ก็ดีจริงๆนะครับก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ คือ เฮ้ยกูไม่ใช่เหมือนมันนี่หว่า
ประเภทเขียนมาแล้วไม่อะไรกัน
ฮะ
Thank you ทีทาง อภิปรายไม่ไว้วางใจฟังอะนะ
<laughs>
มีเกี่ยวกับข่าวคาร์บอมไหม
มาฮะอันนี้ผมอยากตอนนี้ผมก็คือจะเป็นหักมุมเรื่องของข่าวนิดนึงอาจารย์
เออ
ใช่
เพราะผมอ่านดูเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษาแล้วก็เป็นเรื่องของความรู้สึกของเด็กๆอาจารย์
อ๋อ
<coughs> มันมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีอาจารย์ ที่ว่าเวลาปักเสื้อนักเรียนนะครับ
อ๋
อ๋อ
ตอนนี้ทาง
อ
เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ให้เอาเกรดเฉลี่ยมาปักอยู่ที่หน้าอกด้วยทางด้านนายกำจัดกุลโชติรองผู้อำนวยการฝ่ายปกครองนะครับกล่าวว่าการปักเกรดลงบนเสื้อนักเรียนเนี่ยเป็นนโยบายของโรงเรียนที่เริ่มใช้มาตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 นะครับโดยโรงเรียนเนี่ยไม่ได้บังคับให้เด็กทุกคนต้องปักทั้งหมดขึ้นอยู่กับความสมัครใจและเนื่องจากว่าโรงเรียนไม่มีนโยบายลงโทษเด็กด้วยการตีจึงต้องใช้กลยุทธ์ซึ่งชัดเจนว่าสามารถทำให้ผลการเรียนของเด็กดีขึ้นได้จริงซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับนายกมลรอดค้าเลขาธิการของกพฐ.เนี่ยเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเขต 29 ของจังหวัดอุบลแจ้งไปยังโรงเรียนนายเยศึกษาราชมังคลาภิเษกให้ยุติการปักเกรดเฉลี่ยลงบนเสื้อนักเรียนเพราะเห็นว่าการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวไม่เกิดประโยชน์หากทางโรงเรียนต้องการที่จะกระตุ้นให้เด็กสนใจเรียนควรจะปรับปรุงเรื่องการเรียนการสอนในห้องเรียนมากกว่าหรือหากจะยกย่องเด็กที่มีความรู้ความสามารถควรจะเป็นการประกาศมอบโล่รางวัลให้แก่เด็กนักเรียนแทน
ถ้าเป็นผมนะท่านเมื่อกี้ใครคนสั่งมานะ
ฮะ
กมล
ตำแหน่ง
เลขาธิการของกพฐ.ครับการศึกษาขั้นพื้นฐานุ
ค ณกมลครับ คุณเลขาธิการครับ คุณไม่มีครูในปกครองบริหารของท่านคิดอย่างนี้เองครับ คิดได้แต่เพียงว่าเอาเปอร์เซ็นต์เอา หน้าอก จะกระตุ้นเด็กอะ ผมว่าคุณต้องเปลี่ยนหมดเลยนะคนครูโรงเรียนชุดนี้ คิดได้แค่นี้คิดสร้างความแตกแยกคิด ทำลายเครดิตของเด็ก
ฮะ
แล้วมันจะไปได้ยังไงเมื่อคืนเราพูดแล้วใช่ไหมครับ
ก็พูดแล้ว
ยังไม่ทราบเลยท่านจะสั่งแบบนี้
ฮะ
อาจารย์ธรสั่งไปแล้ว
ฮะ
มันใช้ไม่ได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านเนี่ย
ฮะ
ครูในการปกครองของท่านใช่ไหมท่านต้องดูแลใช่ไหมอาจารย์ที่แกสั่งไปโรงเรียนพวกนี้ใช่ไหม
ก็ดูแล